เพื่อนๆทุกคนนะครับขายที่ดินทำเลทองของเมืองสุพรรณบุรีนะครับที่ดินผืนนี้เหมาะสำหรับนักพัฒนาที่ดินจัดสรรที่ดินขายและทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับโอกาสมากๆเลยนะครับขณะนี้คนรุ่นใหม่ครอบครัวใหม่ต้องการบ้านจัดสรรและที่ดินแปลงเล็กเพื่อปลูกสร้างบ้านเป็นจำนวนมากนะครับเราไปดูรายละเอียดของที่ดินกันเลยครับ ที่ดินผืนนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณกลางตลาดดอนมะสังเลยนะครับมีที่จับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าและซื้อกับข้าวด้วยนะครับและใกล้โรงเรียนระดับอนุบาลและประถมศึกษาเพียง500 เมตรเท่านั้นนะครับใกล้วัดนะครับแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับเพียงแค่600 เมตรเท่านั้นและถ้าจะเดินทางไปเซเว่นก็เพียง900 เมตรเท่านั้นและจะเจอกับตลาดลาดตาลนะครับและถ้าจะเดินทางเข้าตัวเมืองสุพรรณบุรีนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับ จะถึงศาลปกครองก่อนเลยซึ่งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีเพียงแค่500 เมตรเท่านั้นก็ถึงแล้วนะครับถ้าจะไปบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็จะเดินทางเพียงแค่8 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเดินทางง่ายมากนะครับตลาดโพพยาเป็นตลาดที่ใหญ่และก็มีสินค้านานาชนิดเช่นเดียวกันนะครับเดินทาง8 กิโลเมตรก็ถึงเช่นเดียวกันนะครับถ้าจะเดินทางเข้าตลาดสุพรรณบุรีหรือตัวเมืองสุพรรณบุรีใช้เวลาเพียง15 นาทีก็ถึงแล้วนะครับไปเที่ยวห้างโรบินสันได้เลยนะครับถ้าลูกหลานจะเรียนระดับมัธยมศึกษานะครับแนะนำที่นี่เลยโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนะครับเพียง12 กิโลเมตรหรือระดับมหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับเพียง12 กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับที่ดินอยู่ท่ามกลางแหล่งการศึกษานะครับและหน่วยงานทางราชการนะครับสะดวกมากๆนะครับ ครับอันนี้เป็นแผนที่นะครับที่ซูมเข้ามาใกล้อีกนิดนึงครับที่ดินจะอยู่ตรงกลางนะครับมีถนนล้อมรอบเลยนะครับเป็นถนนลาดยางทั้งหมดเลยนะครับ และ ผมนะครับได้นำเสนอในภาพนี้ก็คือเป็นรูปที่ดินที่ซูมเข้ามาใกล้ที่สุดนะครับจะเห็นว่าแปลงแรกจะติดถนนลาดยางเป็นถนนคันคลองนะครับที่คนดอนมะสังส่วนใหญ่จะใช้ในการเข้าตลาดกันนะครับ3 งาน 36 ตารางวาติดถนนตรงนี้นะครับแล้วก็ขั้นด้วยทางสาธารณะนะครับตรงนี้เป็นทางสาธารณะที่กำลังรอปรับปรุงในอนาคตนะครับจะเชื่อมจากถนนลาดยางนะครับที่อยู่ด้านนี้นะครับพุ่งตรงมาถนนลาดยางอีกด้านหนึ่งเลยนะครับครับและที่ติด กับทางสาธารณะนี้นะครับก็เป็นที่2 ไร่และที่2 งาน 2 ไร่ 2 งาน 40 ตารางวานะครับ ครับผมได้ทดลองนะครับ แบ่งแปลงที่ดินนะครับเพื่อเป็นแนวคิดสำหรับหลายท่านที่จะมาซื้อที่ผืนนี้นะครับที่แปลงที่1เนี่ยนะครับสามารถที่จะ แบ่งนะครับเพื่อทำบ้านจัดสรรก็ได้นะครับอาคารพาณิชย์ด้านหน้าก็ได้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านในนะครับอีก2แปลงนะครับก็สามารถที่จะทำบ้านจัดสรรก็ได้หรือว่าแบ่งแปลงขายที่ดินก็ได้นะครับเพียงแต่ต้องตัดถนนนะครับซึ่งเป็นถนนที่เราต้องตัดเองนะครับเข้ามาตรงกลางนี้ตรงเข้าไปซึ่งถนนนี้ในอนาคตอาจจะตัดไปเชื่อมกับลาดยางอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับและก็สามารถที่จะตัดถนนซอยย่อยตัดเองนะครับ นะตรงกลางนี้จะมีถนนสาธารณะรองรับอยู่แล้วนะครับ ซึ่งที่สาธารณะที่อยู่ตรงนี้นะครับ มีปริมาณมากนะครับ สามารถตัดถนนได้ทั้งสองฝั่งบริเวณตรงกลางนะครับ ซึ่งในอนาคตอบต.ดอนมะสังก็สามารถที่จะมาพัฒนาเป็นสวนสาธารณะนะครับ หรือสิ่งใดเพื่อสาธารณประโยชน์ก็ได้นะครับ ส่วนด้านริมสุดนี้นะครับ จะเป็น นะด้านล่างสุดเลยนะครับ จะเป็นถนน สาธารณะเช่นเดียวกันนะครับ ครับ และนี่เป็นโฉนดที่ดินนะครับ โฉนดที่ดินพื้นที่ติดถนนนะครับ3งาน36ตารางวานะครับในโฉนดนี้ปัจจุบันแบ่งแยกแล้วนะครับ จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ นี่เป็นโฉนดใบที่2นะครับ นะครับ แล้วก็ โฉนดใบที่3นะครับโฉนดทั้ง3ใบนะครับ ตอนนี้เป็นชื่อ เจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับบรรยากาศโดยรอบนะครับ เราไปดูกันว่าบรรยากาศโดยรอบมีอะไรบ้างนะครับสถานที่สำคัญและใกล้เคียงอันนี้เป็นหน้าวัดไซงามนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ และที่นี่คือ CJ นะครับที่อยู่ลาดตาลนะครับ แล้วก็ จะพบกับเซเว่นนะครับนี่ที่เดินทางมา900 เมตรก็ถึงแล้วอยู่ติดกับวัดลาดตาลนะครับ และตรงนี้ก็เป็นร้านค้าสำหรับจับจ่ายใช้สอยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาทาง โคกเท่านะครับ หรือมาทาง เขาเรียกว่าอะไรตำบลไผ่ขวางนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าทางนี้เลี้ยวขวาก็เข้าตลาดดอนมะสังนะครับหรือจะตรงมาก็ได้นะครับ ผ่านหน้าวัดดอนมะสังก็ได้นะครับ ซึ่งที่เราก็อยู่ตรงกลางของระหว่างถนนสองเส้นนี้เลยนะครับ ครับ และนี้เมื่อเข้ามาทางตลาดดอนมะสังนะครับ ที่จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ขับรถเข้ามาเรื่อยๆ จะเจอร้านค้านะครับ บ้านชาวบ้านมาจนถึงตรงนี้นะครับ เป็นใจกลางของตลาดดอนมะสังหรือที่นี่เขาเรียกว่าหัวอุดนะครับ ก็จะมีร้านขายอาหารนะครับ ร้านขายของชำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวามือผมก็จะเป็นโรงสีนะครับ และที่ตรงนี้เป็นคลองชลประทานนะครับ เราก็เดินทางขึ้นไปด้านนี้นะครับนี่เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านจำหน่ายหมูสดนะครับ อาหารทะเลทุกชนิด แล้วก็จะเป็นร้านขายกับข้าวจะอยู่ตรงนี้เลยใกล้กับที่มากที่สุดเลยนะครับ และภาพนี้ก็เป็นที่ดินที่อยู่ด้านขวามือนะครับของผมนะครับ ที่นี่ติดคลองชลประทานนะครับ มีน้ำตลอดทั้งปีและที่นี่สำคัญก็คือน้ำไม่ท่วมนะครับ มีน้ำประปานะครับตลอดนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าพร้อมนะครับ ราคาจะอยู่ที่ไร่ละ 670,000 บาทเท่านั้นนะครับ 670,000 บาทนะครับ ถ้าวันนี้ท่านสนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่ 0837722006 นะครับ หรือแอดไลน์ผมก็ได้นะครับ ชื่อสุทธิวัฒน์นะครับ SUDTHIWAT นะครับ แอดมาคุยกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ